นั่งก็ผลกระบิดลผู้เกิดเกต ตั้งพ่อแม่ก็ตดนิด บัดนี้สังเกตงะ สองหนุ่มสาวตุรังอะไร ที่ได้ตั้งใจเข้ามา บอกบิดลมันดา ขณะที่นั่งปาร์ตี้
เด็กกว่าใจมีตุระไรที่ได้ขึ้นมาเกล้ากระหม่อมไม่เอาครับพ่อสู พ่อสูอย่าพูดเช่นนั้นนะครับ ปันเปลือกพ่อสูอย่าลืมนะครับ ว่าพ่อสูและแม่สีเป็นพ่อและแม่ของเรไร เรไรเป็นเมียของผมฉะนั้นแล้ว พ่อสูและแม่สีก็ต้องกับพ่อและแม่ของผมด้วย โอ้กว่าใจคิดปนันครับให้กว่าใจคือโต๊ะตองแนวลูก แล้วนี่กว่าใจไปไหน จ้าอบหลูอาจ้าว่าขึ้นมาพอตั้งแต่ตอนเช้าคืออย่างนี้ครับพ่อสู วันนี้ผมจะมาลาพ่อสูเพื่อกลับสู่นครกระโจมแก้วครับ โอ้ นี่กว่าใจกลับสู่นครกระโจมแก้วครับ กลับไปร้อยลูกกลับไปทูลให้เสด็จพ่อ รับทราบว่าตอนนี้ผมมีเมียแล้วก็คือเรไร ซึ่งเป็นลูกสาวของพ่อสูและแม่เสียงบ้านจันตคาม เพื่อจะให้เสด็จพ่อจัดกระบวนขันหมากมาแต่งงานกับเรไรที่นี่โอ้ นี่กว่าใจกลับมาแต่งงานครับแต่งตอนไหนลูก1 เดือนข้างหน้าครับ1 เดือนข้างหน้าแล้วผมจะกลับมาแต่งงานกับเรไรที่นี่1 เดือนข้างหน้ากว่าใจจะกลับมาแต่งงานกับเรไรแค่นี้ครับพ่อสู
แหมจะเป็นความจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ ที่เจ้าบ่าวจะแต่งงานกับผู้หญิงที่มีท้องตั้ง7 เดือนนะ
ปะโถเรไร จะให้พี่บอกตั้งแต่กี่ครั้งกี่หนล่ะว่าพี่ไม่โกหกเธอหรอกนะ เธอคนเดียวเท่านั้นที่พี่จะแต่งงานด้วย
เป็นความจริง
ก็เป็นความจริงนั่นแหละ
พระองค์กล้าสาบานได้หรือเปล่า
ใช้พี่สาบานที่ไหนก็ได้ไอ้ได้ดาวว่าโลกอยู่ในใจนะ มันพื้ขึ้นแล้วมันในเต็งตรงจ้าบดจ้าบานกับเหลา มึงอันอย่าโดนนักแดงตับโอ้ กับพวกนั้น คนยิ่งแต่โดนพวกนั้นพวกป้อม แน่เบายันดันนุ เนี่ยโดนนักแรงกับพวกนั้นแล้วรู้ไหมเนี่ยไรคนแก่กำลังพูดนี่คือใครนี่คือพระราชา อันเข้าใจไหม ตึงแต่โยนในพุงมึงนี่เข้าใจไว้กันตะอีเด็กไอนี่ถ้าเป็นยิ่งราชินีถ้าเป็นใจพระราชา นี่แต่โยนในพุงนี่พระราชาตอนนี้กราบตาไหว้บังคมพระราชาก็แม่ตาเออ นี่ที่เรากำบาแต่แล้วเพื่อแล้วซอยนี่ตีโยนในพุงนี่พระราชาตอนนี้เนี่ยตีนัดเรงนะได้จงประล้วนนั้น ซอยพอตีนัดไม่ได้แล้วเสด็จออกมาก่อนเวลาก็เรียกว่าทรงพระราชลวน อันนั้นตึงตอนนั้นพอเมื่อแก่โซ่ไม่ใช่คนธรรมดาแล้วตอนนั้นฉันบอกไว้กัน พอนั้นนี่เราได้ดูเกยเป็นองค์ราชา ตึงตนกับจ้านี่เป็นดองกับเจ้าเมืองตอนนี้ พอนั้น อันนั้นตึงตนไม่ใช่ธรรมดาตนนี้ต่อไปก็คือพระราชโตตา ตึงจ้านี่พระราชโตใหญ่มันโอ้ลูกเอา มันตัวใหญ่มันปล้ำน้ำเจอได้กวกแล้วใส่ตะกาเสด็จผีกูเจี๊ยบตึงมาจะเด็ดผีกัน เพื่อนเสร็จแล้วเลยที่เราแล้วต่อยอ่ะโอ้นี่ตุนเสด็จพวกเส้นเสด็จเมียเนี่ย อ๋อ ใจส่งตัดตดเลย พี่อยู่ปนนั้นไปหนังล่างเดียวได้ค่ะเสด็จผีกูเจี๊ยบเล่นตอนเดียว บ้าเสร็จแล้วเลยที่เรากันนี่กันแล้วแล้วต่อยอ่ะปาดาตาตรงนั้น เหยียดแม่มเต็มขึ้นมันเพลงลามากเลยนะ
พี่เท่งครับ พี่เท่งจำได้ไหมครับว่าเมื่อคืนก่อนที่มานอนที่หน้าบ้าน ที่เสียงวิญญาณพ่อมาบอกผมว่าพ่อตายแล้ว อ๋อจำได้ไม่จำได้พรื้อเลยแต่ว่านี่ครับ พ่อบอกว่าศพพ่ออยู่แถวนี้ ไม่ใช่ เอาถ้าพี่ตอนนี้มืดแล้ว เราจัดการไปดูศพที่ในหีบศพนี้ ว่าเป็นศพใคร ไม่แน่นะครับถ้าศพในหีบศพนี้เป็นศพพ่อเราแล้วก็พาหนีเลย หลักปีก็ใช่เดี๋ยวนักปีบนนี้ไม่ไหวเลย หลักวัวหลักควายหลักรถก็ทำอยู่เลยนี่หลักนี่เลยเพื่อพอน้อง เรียงซักว่าเฮ้ยปอแกมาพลือเมื่อไรใจยังกลางพวงรีดมันไว้ได้ต่อได้ พวงรีดนายก อันพวงรีดประธานสภากลักนักการเมืองมาแคว้นพวงรีดไว้ลุยนี่ไปชอบปอเตือนพลือแต่เราไปดูก่อนพี่เท่ง ไปเถอะครับตอนนี้ทุกคนหลับแล้วไม่มีใครแล้วไปตัวเป็นของคุณไป จัดการเลยไอ้อุบายก็เป็นจำไปเลยอยู่ ไอ้เคยตายนะไอ้เตียงพ่อไปได้ไอ้นิดปี้บาจากกูมาบากูมาบา น้องเรียนสักครับ ก้องแต่เลย อะไรนะครับผมไปเบื่อชอบเลยแล้ว เป็นปอเติ้ลแน่นอนที่สุดพี่เทงเป็นนำมานี้เลยปากนางเรากูเอกแม่ม เฮ้ย นั่นจะไปป่าเอิ้นป่านางใจมาแล้ววิดีโอป่านางเอ็กมาแล้วนี่ป่าปี้มา ปากนางหลายตัวกู แต่นิดเหมือนกัน <coughs> วิชาศักดิ์สิทธิ์มีจริงเลยพี่น่าแจ้งมาลอกกันหนุ่ยๆเอาบาตี ว่าไง กับน้องเรียนอย่าไอ้เพี้ยนผมปามาเลย พี่เท่งนี่พ่อผมจริงๆนะเนี่ยกับมันนะครับโถพ่อ พี่เท่งพ่อของเราตายแล้วหรือเนี่ย พ่อ พ่อหลอกพ่อเราไม่เป็น พี่เท่งพ่อผมจริงๆนะครับ แม่แล้ว ยากาเบนะอุปัชฌายะ อาจารย์โยภาชาชาชา ลูกไอ้ใจใจ พี่นุ้ยอย่าเสียงดังนะครับ นำศพพ่อกลับบ้านเลย ไปเถอะพี่ ไปที่จะการนำศพพ่อกลับบ้าน ไอ้นนท์มานี่ใช่ไม่รู้ ข้าวมานี่ มึงยกให้กูดิ ยกเพื่อยกหน้าแท่งขึ้นหัวบ้านแล้วกูแบกลงบ้านเอง ขึ้นหัวบ้าขึ้นหัวบ้ามึงกันก่อนแล้วกูแบกเองตัวเดียว บายเลย แรกจะตายบ้าจัง เดินไปจ้ะ มาแบกแต่มึงเดินไปเปล่าแล้วกูแบกเองกูแหละ กลับบ้านพี่ไป ตอนนี้ทุกคนร้อนรนมา ได้นำศพบิดามาย่างป้าที่มาถึงบ้านตั้งวางศพพ่อไว้